สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปค้นพบความสุข และความมั่นคงที่แท้จริงในวัยหลังเกษียณ วัย 60 plus พี่น้องครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ถึงแม้เราจะทำงานหนักมาทั้งชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวัยเกษียณ แต่เมื่อถึงเวลาพักผ่อนจริง ๆ เรากลับยังรู้สึกกังวลอยู่ลึกๆ กังวลว่าเราจะต้องพึ่งพาใครสักคนในอนาคต ความกังวลที่ว่า ถ้าวันหนึ่งเราล้มป่วย เราจะมีเงินพอไหม เราจะต้องรบกวนลูกหลานไหม หรือถ้าเราเหงาจะมีใครอยู่ข้างเราหรือเปล่า ความรู้สึกนี้เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ครับ แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่ความมั่นคงอยู่ที่พลังในตัวเรา ที่ทำให้เราสามารถยืนหยัดและใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรี ไม่ต้องพึ่งใคร และนี่คือแก่นสำคัญของซีรีส์ 9 ตอนที่เราจะร่วมเดินทางกันครับ ซีรีส์ที่ชื่อว่า อายุ 60 plus ไม่ต้องพึ่งใคร 3 สิ่งที่ต้องเริ่มสะสม 3 สิ่งที่ว่านี้ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องที่ดิน แต่เป็นเรื่องของความมั่งคั่งภายใน ที่จะเปลี่ยนวัย 60 plus ของคุณ ให้กลายเป็นวัยที่ทรงพลังที่สุดในชีวิต สิ่งแรกที่เราจะมาเริ่มสะสมกันในวันนี้ และเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ช่วยให้คุณไม่ต้องพึ่งพาใครเลย นั่นคือการสะสมความยืดหยุ่นทางร่างกาย เราจะมาเจาะลึกกันในขั้นตอนที่ 1 ของการสะสมสิ่งแรกนี้ครับ คือการเริ่มต้นจากจุดที่เล็กที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนความเชื่อที่ว่าเราแก่แล้วทำอะไรไม่ไหว ให้เป็นเรายังมีพลังทำได้อีกมาก ลองสำรวจตัวเองนะครับ หลายคนไม่ได้ทำอะไรต่อร่างกายเลย เพราะคิดว่ามันคงสายเกินไปแล้ว แต่ความจริงคือเซลล์ร่างกายของเราสามารถซ่อมแซมและพัฒนาได้ตลอดชีวิต เพียงแค่เราต้องจุดประกายให้มัน เริ่มต้นด้วยการขยับตัวเล็กๆ ไม่ต้องเข้ายิม ไม่ต้องวิ่งมาราธอน แค่ลุกขึ้นยืนให้บ่อยขึ้น ยืดเหยียดเบาๆก่อนนอน หรือเดินรอบบ้านเพิ่มขึ้นวันละ 10 นาที การสะสมความยืดหยุ่นทางร่างกาย คือการสะสมอิสระในการใช้ชีวิต อิสระที่จะลุกเอง นั่งเอง เดินไปไหนมาไหนได้ด้วยตัวเอง และนี่คือการเริ่มต้นของการไม่ต้องพึ่งพาใคร ในเรื่องพื้นฐานที่สุดของชีวิต เมื่อเราสามารถจุดประกายการขยับเล็กๆได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องทำคือการเปลี่ยนการขยับเล็กๆนั้น ให้กลายเป็นการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของเรา ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และนั่นคือเนื้อหาที่เราจะมาขยายความต่อในตอนหน้าครับ เรามาต่อกันจากการทบทวนในตอนที่แล้ว เราเริ่มต้นสะสมสิ่งแรก คือความยืดหยุ่นทางร่างกาย ด้วยการขยับตัวเล็กๆ เพื่อจุดประกายพลังงานที่ซ่อนอยู่ เมื่อเราจุดประกายได้แล้ว part 2นี้คือการยกระดับการสะสมนี้ไปสู่การบำรุงรักษาเครื่องยนต์หลักของร่างกายเราครับ ร่างกายของเราเปรียบเสมือนเครื่องจักรชั้นเลิศที่ทำงานมานานกว่า 60 ปี สิ่งสำคัญที่สุดในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ให้วิ่งต่อไปได้ โดยไม่ต้องมีใครมาเข็น คือการดูแลกระดูกและกล้ามเนื้อ พี่น้องหลายคนกลัวการออกกำลังกาย เพราะกลัวล้ม กลัวเจ็บ แต่การที่เราไม่ทำอะไรเลยต่างหากที่ทำให้เราล้มง่ายและเจ็บนาน สิ่งที่ต้องสะสมในขั้นนี้คือความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว หรือความสมดุล ความสมดุลคือหัวใจสำคัญของการไม่ต้องพึ่งพาใคร ลองฝึกง่ายๆ เช่น ยืนขาเดี่ยว โดยจับเก้าอี้ไว้ก่อน หรือลุกนั่งช้าๆ โดยไม่ต้องใช้มือช่วย การสะสมมวลกล้ามเนื้อและความสมดุลนี้ไม่ได้ทำให้คุณดูหนุ่มขึ้น แต่มันจะทำให้คุณมีกันชน คอยรับแรงกระแทกเมื่อเกิดอุบัติเหตุ มันทำให้คุณลุกจากพื้นได้ด้วยตัวเอง นี่คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นความภาคภูมิใจในตัวเอง นอกจากกล้ามเนื้อแล้ว เราต้องเริ่มสะสมความรู้เรื่องโภชนาการสำหรับวัย 60 plus ครับ ร่างกายเราต้องการโปรตีนมากขึ้นเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การที่เรากินอาหารที่ให้พลังงานเพียงพอ คือการที่เราเติมน้ำมันชั้นดีให้กับเครื่องยนต์ของเรา การสะสมความยืดหยุ่นทางร่างกายในขั้นนี้ จึงไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่มันคือการลงทุนในการเป็นผู้ดูแลร่างกายของเราด้วยความเข้าใจ เมื่อร่างกายเราแข็งแรงพอที่จะดูแลตัวเองได้ในชีวิตประจำวันแล้ว เราก็ยังต้องดูแลเครื่องยนต์ที่สำคัญที่สุดอีกตัวหนึ่ง นั่นคือสมองของเรา ซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญที่เราจะมาพูดถึงในตอนถัดไปครับ เรามาถึงตอนสุดท้ายของการสะสมสิ่งแรก คือความยืดหยุ่นทางร่างกายแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้บำรุงรักษาเครื่องยนต์โดยการขยับตัวและโภชนาการที่ถูกต้องแล้ว ใน part 3นี้เราจะพูดถึงความยืดหยุ่นทางร่างกายที่เชื่อมโยงกับสมองครับ ความจริงที่ต้องยอมรับคือ ผู้สูงอายุจำนวนมากต้องพึ่งพาผู้อื่น ไม่ใช่แค่เพราะร่างกายเดินไม่ไหว แต่เพราะสมองเริ่มเสื่อมถอย เริ่มหลงลืม เริ่มตัดสินใจผิดพลาด ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องเริ่มสะสมอย่างเร่งด่วน คือความยืดหยุ่นทางความคิดและสติปัญญาที่มาจากการดูแลสมองอย่างจริงจัง สมองก็ต้องการการออกกำลังกาย เช่นเดียวกับกล้ามเนื้อครับ การออกกำลังกายสมองที่ดีที่สุดคือการทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย ลองเปลี่ยนจากมือขวามาแปรงฟันด้วยมือซ้ายดูนะครับ ลองเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องยาก แค่เรียนรู้การใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆในโทรศัพท์ เรียนภาษาใหม่ๆ หรือแม้แต่หัดทำอาหารสูตรที่ไม่เคยทำ การทำสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนี้ เป็นการสร้างเส้นประสาทใหม่ในสมอง เป็นการสะสมทุนสำรองทางปัญญาที่จะช่วยชะลอความเสื่อมของสมองได้ เมื่อเราสามารถดูแลร่างกายให้เดินได้อย่างอิสระ และดูแลสมองให้คิดได้อย่างเฉียบคม เราก็ไม่ต้องพึ่งพาใครในเรื่องทางกายภาพและสติปัญญา เราได้บรรลุเป้าหมายของการสะสมสิ่งแรกแล้ว แต่ความมั่นคงที่แท้จริงของการไม่ต้องพึ่งพาใคร ยังต้องรวมถึงความมั่งคั่งที่ทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างอิสระ นั่นคือการสะสมความมั่งคั่งทางการเงิน ซึ่งเป็นแก่นสำคัญที่เราจะมาเริ่มเจาะลึกกันในตอนต่อไปครับ เรามาเริ่มต้นการสะสมสิ่งสำคัญสิ่งถัดไปกันเลยนะครับ นั่นคือการสะสมความมั่งคั่งทางการเงินที่มั่นคง เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า ร่างกายและสมองที่ดีคือรากฐานของอิสระ แต่เงินคือเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถรักษาอิสระนั้นไว้ โดยไม่ต้องยื่นมือขอความช่วยเหลือจากใคร พี่น้องหลายคนอาจคิดว่า ฉันเกษียณแล้ว ฉันไม่มีทางหาเงินเพิ่มได้อีกแล้ว แต่ความคิดนี้คือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก่อนเป็นอันดับแรก Part 4นี้คือการสะสมในขั้นตอนที่1ของแก่นเรื่องการเงิน นั่นคือการเปลี่ยนจากผู้ใช้จ่ายเป็นผู้จัดการเงินส่วนตัว ความท้าทายของวัย 60 plus ไม่ใช่การหาเงินเพิ่ม แต่คือการบริหารเงินที่มีอยู่ให้ใช้ได้นานกว่าชีวิต สิ่งแรกที่ต้องทำคือการรู้สถานะของตัวเองอย่างแม่นยำครับ คุณต้องสร้างงบดุลส่วนตัวขึ้นมา ทรัพย์สิน คุณมีเงินสดเท่าไหร่ มีทรัพย์สินที่แปลงเป็นเงินได้เท่าไหร่ หนี้สิน คุณยังติดภาระอะไรอยู่บ้างไหม รายจ่ายคงที่ ค่าใช้จ่ายรายเดือนที่จำเป็น ค่ายา ค่าอาหาร ค่าบ้าน การรู้สถานะของตัวเองอย่างแม่นยำ จะทำให้คุณเห็นอายุขัยของเงินที่คุณมีอยู่ ว่าเงินก้อนนี้จะอยู่กับคุณไปได้อีกกี่ปี การสะสมในขั้นนี้ไม่ใช่การหักโหมออมเงิน แต่คือการอุดรอยรั่ว การลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น การต่อรองราคาค่าใช้จ่ายคงที่ เพื่อให้เงินทุกบาททุกสตางค์ทำงานเพื่อคุณอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เมื่อคุณสามารถจัดการรายจ่ายและรู้สถานะตัวเองได้อย่างชัดเจนแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เราจะมาพูดถึง คือการเปลี่ยนเงินเก็บก้อนสุดท้าย ให้กลายเป็นเงินที่สามารถสร้างรายได้ให้ตัวเองได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะเจาะลึกต่อในตอนหน้าครับ จากการทบทวนในตอนที่แล้ว เราได้เริ่มต้นการสะสมทางการเงิน ด้วยการจัดการรายจ่ายและรู้สถานะของตัวเองแล้ว ใน part 5 นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่ 2 ของการสะสมทางการเงิน นั่นคือการเปลี่ยนเงินเก็บเป็นบำนาญส่วนตัว วัย 60 plus ไม่ใช่เวลาสำหรับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง แต่เป็นเวลาของการลงทุนที่ให้กระแสเงินสดที่มั่นคงและสม่ำเสมอ สิ่งที่ต้องสะสมคือแหล่งรายได้ที่ไม่ต้องลงแรงครับ หรือที่เรียกว่า passive income ที่มาจากการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ พี่น้องอาจจะพิจารณาการลงทุนใน พันธบัตรรัฐบาลที่มีความมั่นคงสูง และให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอ กองทุนรวมที่เน้นการจ่ายปันผล ที่มีการกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆธุรกิจ อสังหาริมทรัพย์ที่สร้างรายได้ หากคุณมีบ้านหรือห้องชุดที่สามารถปล่อยเช่าได้ หัวใจสำคัญของการสะสมนี้คือ ความปลอดภัยของเงินต้นครับ เป้าหมายไม่ใช่การรวยขึ้น แต่คือการทำให้เงินต้นของคุณสามารถสร้างรายได้รายเดือนให้คุณได้อย่างเพียงพอต่อการใช้ชีวิต เงินปันผลหรือค่าเช่าที่เข้ามาทุกเดือน จะทำหน้าที่เหมือนบำนาญที่คุณสร้างขึ้นมาเองทำให้คุณไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานในการขอเงินใช้ การจัดการเงินให้มีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนี้ เป็นการซื้อความรู้สึกมั่นคง ที่จะช่วยลดความเครียดและความกังวลในวัยเกษียณได้อย่างมหาศาล เมื่อเรามีแหล่งรายได้สำรองที่มั่นคงแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายที่เราต้องสะสมทางการเงิน คือการเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงที่ไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะมาเจาะลึกกันต่อในตอนหน้าครับ เรามาถึงตอนสุดท้ายของการสะสมแก่นเรื่องที่2คือความมั่งคั่งทางการเงินแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้จัดการรายจ่ายและสร้างกระแสเงินสดบำนาญส่วนตัวแล้ว ใน part 6 นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่ 3 ที่สำคัญที่สุด คือการสร้างกำแพงป้องกันความเสี่ยง ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดในวัย 60 บวก คือค่ารักษาพยาบาลครับ เงินเก็บทั้งชีวิตสามารถหมดไปได้ในเวลาอันสั้น หากคุณต้องเผชิญกับโรคร้ายแรงที่ไม่คาดฝัน ดังนั้นสิ่งที่คุณต้องสะสมคือเงินสำรองสำหรับสุขภาพที่แยกต่างหากจากเงินใช้จ่ายประจำวัน กำแพงป้องกันความเสี่ยงนี้มีสองส่วนหลัก การวางแผนประกันสุขภาพ หากคุณยังมีกำลังในการซื้อประกันสุขภาพที่ครอบคลุมโรคที่คุณกังวล นี่คือการโอนความเสี่ยงไปให้บริษัทประกัน เพื่อให้เงินเก็บก้อนใหญ่ของคุณยังคงอยู่ครบถ้วน การกันเงินสดสำรองเฉพาะกิจ หากการทำประกันเป็นเรื่องยาก คุณต้องกำหนดจำนวนเงินสดก้อนหนึ่งไว้ในบัญชีที่เข้าถึงง่าย แต่ไม่นำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน เงินก้อนนี้มีไว้เพื่อค่าฉุกเฉินทางการแพทย์เท่านั้น การสะสมกำแพงป้องกันความเสี่ยงนี้ คือการสะสมความอุ่นใจที่ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสุขภาพ คุณจะไม่ต้องโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือทางการเงินจากลูกหลาน คุณจะมีอำนาจในการตัดสินใจเลือกวิธีการรักษาที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง เมื่อเรามีความมั่นคงทางการเงินแล้ว เราก็ได้บรรลุเป้าหมายของการไม่ต้องพึ่งพาใครในเรื่องเงินเงินทองทอง แต่สุดท้ายแล้วการไม่ต้องพึ่งพาใครอย่างแท้จริง ต้องรวมถึงความสงบทางจิตใจ นั่นคือการสะสมความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเชิงบวก ซึ่งเป็นแก่นสำคัญที่เราจะมาเริ่มต้นกันในตอนต่อไปครับ
เรามาเริ่มต้นการสะสมสิ่งสุดท้าย แต่เป็นสิ่งที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ นั่นคือการสะสมความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและเชิงบวก เราอาจจะมีร่างกายที่แข็งแรง มีเงินใช้จ่ายอย่างเพียงพอ แต่ถ้าในชีวิตประจำวันของเรา เราต้องอยู่กับความเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ เราก็จะยังรู้สึกว่าต้องพึ่งพาใครสักคนมาเติมเต็มอยู่ดี ดังนั้น part 7นี้คือขั้นตอนที่1ของการสะสมความสัมพันธ์ นั่นคือการจัดการความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดที่สุด คนใกล้ชิดที่สุดในที่นี้ไม่ใช่แค่คู่ชีวิตหรือลูกหลาน แต่รวมถึงตัวเราเองด้วยครับ สิ่งที่ต้องสะสมคือการสื่อสารที่ซื่อสัตย์แต่เปี่ยมด้วยความเมตตา ในวัย 60 plus เราต้องเริ่มฝึกการพูดถึงความต้องการของเราอย่างชัดเจน หากคุณต้องการเวลาส่วนตัวจงบอก หากคุณต้องการความช่วยเหลือในเรื่องที่ไม่สามารถทำเองได้จริงๆ จงขออย่างมีศิลปะ การสื่อสารที่ดีจะช่วยลดความขัดแย้งที่มาจากการคาดเดาและเข้าใจผิดลงได้ การสะสมความสัมพันธ์ที่ดีกับคนใกล้ชิด คือการสร้างเครือข่ายความรักที่คอยโอบอุ้มเราไว้ ไม่ใช่การสร้างภาระให้พวกเขาต้องแบก นอกจากนี้เราต้องเริ่มปล่อยวางความคาดหวังในตัวลูกหลาน อย่างที่ผมเคยพูดไปในซีรีส์ก่อนหน้า ให้ความรักพวกเขาอย่างไม่มีเงื่อนไข และยอมรับว่าพวกเขาต่างก็มีชีวิตของตัวเองที่ต้องจัดการ
เมื่อเราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมีความสุขกับคนในครอบครัวได้แล้ว เราก็ยังต้องเปิดประตูออกไปสู่โลกภายนอก เพื่อขยายวงสังคมของเราให้กว้างขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะมาต่อยอดในตอนหน้าครับ จากการที่เราได้จัดการความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดที่สุดแล้ว ใน part 8 นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่ 2 ของการสะสมความสัมพันธ์ นั่นคือการสร้างสังคมและความหมายใหม่ ๆ ความเหงาเป็นบ่อเกิดของการพึ่งพาคนอื่น เพราะเมื่อเหงาเราก็จะรู้สึกว่าเราขาดและต้องหาใครสักคนมาเติมเต็ม สิ่งที่ต้องสะสมในขั้นนี้คือ เพื่อนร่วมทางใหม่ๆ และความหมายของชีวิต คุณอาจจะเริ่มจากการเข้าร่วมกลุ่มทำกิจกรรมที่คุณสนใจ อาจจะเป็นกลุ่มจิตอาสา กลุ่มออกกำลังกาย หรือกลุ่มเรียนทำขนม การทำกิจกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่การฆ่าเวลา แต่เป็นการสร้างบทบาทใหม่ให้ตัวเอง เมื่อคุณเป็นสมาชิกชมรม คุณคือเพื่อน เมื่อคุณถ่ายทอดประสบการณ์ คุณคือผู้ให้คำปรึกษา เมื่อคุณทำประโยชน์ต่อสังคม คุณคือผู้มีคุณค่า การสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ นอกบ้าน คือการสร้างหลักประกันทางอารมณ์ทำให้คุณมีที่พึ่งทางใจที่หลากหลาย ไม่ได้ผูกขาดความสุขและความเหงาไว้ที่ลูกหลานเพียงอย่างเดียว ความสัมพันธ์เหล่านี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคือส่วนหนึ่งของสังคม คุณยังมีพลังและคุณค่าที่จะมอบให้กับโลกใบนี้ และความรู้สึกมีคุณค่านี้แหละครับ ที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และไม่ต้องพึ่งใครมาทำให้คุณรู้สึกดี เมื่อเรามีวงสังคมที่ดีแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของการสะสมความสัมพันธ์ คือการวางรากฐานทางจิตใจให้แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะมาสรุปกันในตอนจบครับ เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายที่ทรงพลังนี้แล้วนะครับ จากตอนที่แล้วเราได้เริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์และบทบาทใหม่ๆในสังคม ความสัมพันธ์เหล่านี้ได้เติมเต็มความสุขทางใจให้เรา ใน part 9 นี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนที่ 3 ของการสะสมความสัมพันธ์ นั่นคือการสร้างความสงบภายในที่ยั่งยืน การไม่ต้องพึ่งพาใครอย่างแท้จริง ไม่ใช่เรื่องของเงินหรือสุขภาพ แต่เป็นเรื่องของความมั่นคงทางจิตใจ สิ่งที่ต้องสะสมในขั้นนี้คือ ทักษะการอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข การที่เราสามารถอยู่คนเดียวได้อย่างสงบและไม่รู้สึกโดดเดี่ยว คืออิสรภาพขั้นสูงสุด ลองฝึกการเจริญสติหรือการอยู่กับปัจจุบันขณะดูนะครับ ฝึกสังเกตความคิด สังเกตอารมณ์ โดยไม่ตัดสิน การฝึกนี้จะทำให้คุณสามารถจัดการกับความเหงา ความกังวล และความกลัวได้อย่างมีสติ บทสรุปที่ทรงพลัง พี่น้องครับ การเดินทาง9ตอนของเราได้นำมาสู่ข้อสรุปที่ชัดเจน การที่คนวัย 60 plus จะไม่ต้องพึ่งใครอย่างแท้จริง คือการสะสม3สิ่งนี้ที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งที่สมบูรณ์แบบ การสะสมความยืดหยุ่นทางร่างกาย อิสระในการใช้ชีวิต การสะสมความมั่งคั่งทางการเงิน อิสระในการตัดสินใจ การสะสมความสัมพันธ์เชิงบวก อิสระทางอารมณ์และจิตใจ จำไว้เสมอนะครับ ชีวิตหลังเกษียณไม่ได้เป็นแค่บทสุดท้าย แต่มันคือบทใหม่ที่คุณสามารถเขียนด้วยตัวเองได้อย่างมีศักดิ์ศรี คุณมีพลังในการควบคุมชีวิตของคุณเอง คุณไม่ต้องพึ่งใคร ข้อคิดที่นำไปใช้ได้จริง สิ่งเดียวที่คุณต้องพึ่งนับจากวันนี้คือวินัยเล็กๆน้อยๆในทุกๆวัน ขอให้คุณเลือกทำสิ่งเล็กๆที่ดีต่อ3สิ่งนี้ในทุกเช้า เพื่อสร้างรากฐานของชีวิตที่มั่นคงด้วยตัวคุณเองนะครับ ขอให้ความสงบและความมั่นคงอยู่คู่กับท่านเสมอ ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ